สวัสดีค่ะ
เห็นค่ะ สวัสดีค่ะ
แมรบาค่ะ เราอยู่กันที่อิสตันบูลและณที่มัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในอิสตันบูลขณะนี้นั่นก็คือบูยุกจัมลูจ้าจามีหรือจัมลูจ้า
ชำลือจ้าเลยค่ะ
Mosque นั่นเองค่ะ
ใหญ่มากเลยนะคะ น้องจิลินนะคะ
มาเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะพี่เปี่ยมรู้สึกยังไงบ้าง
มาครั้งแรกค่ะ ใหญ่โอโถงอลังการมากเลย อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ
จริงๆถ้ามองแล้วก็เหมือนมัสยิดในประวัติศาสตร์ของออตโตมันทั่วไปใช่ไหมคะคือเขาก็เอาโมเดลมานะคะจากมัสยิดยุคเก่าแล้วก็ความน่าชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเอา
ใช่ค่ะ
element ของงานยุคเก่าเนี่ยเอามาประสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเราจะเห็นว่าลายแกะสลักตามหัวเสาอะไรพวกนี้ค่ะคือมันเป็นลายเก่าแต่ว่าเขาใช้แบบ
ใช่ไหมคะ
เทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วก็
ใช่ไหม
ฟอร์มมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงคือเราจะเห็นความพยายามว่าสถาปนิกรุ่นใหม่เขาก็จะพยายามแบบคือเขาอยากให้มันคงความเป็นเก่าแก่ไว้แต่ว่าก็อยากให้มันอยู่ในบริบทของความร่วมสมัยด้วยอย่างเราจะเห็นว่าช่องลวดลายต่างๆตามช่องหน้าต่างเนี่ยมันก็จะเป็นลาย
ค่ะ
geometric กับอิสลามซึ่งเป็นไปอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ลายโบราณแต่ว่าก็เป็นการพัฒนามาจากลายโบราณนั่นเองนะคะก็
ได้ ค่ะ
ถึงจะไม่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์หรือเก่าแก่แต่ว่ามาดูความตั้งใจของสถาปนิกที่เขาแบบว่า
ตั้งใจสร้างใช่ไหมคะตั้งใจสร้าง
เอา ตั้งใจสร้างเอาของยุคเก่ามาทำให้อยู่ในความร่วมสมัยได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นะคะบูยุกจำหรือจ้าจามีค่ะแล้วพบกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้องชิลินมากค่ะ
ยินดีค่ะ
ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นลานบริเวณด้านหน้าของมัสยิดนะคะ สร้างด้วยหินอ่อนสีขาว สังเกตดูรอบๆบริเวณอาคารนะคะ ก็จะเห็นเสาทรงกลมหินอ่อนเรียงกันนะคะ มีหน้าจั่ว ทรงโค้งนะคะ ตกแต่งลายสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลอมชมพูค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นอีกด้านมุมหนึ่งนะคะ เป็นช่องทางเดินระหว่างเสา เราก็จะเห็นลายศิลปะต่างๆ เป็นรูปลายดอกไม้หรือว่าลายศิลปะอื่นนะคะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ ดูสวยงามสบายตานะคะ และซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ ยอดโดมของมัสยิดนี้นะคะ ซึ่งได้รับการจำลองมาจากนะคะ ยอดโดมของบลูโมสนะคะ ของเมืองอิสตันบูลฝั่งทวีปยุโรปค่ะ และ สังเกตเห็นได้ว่านะคะ สิ่งที่ทำให้ยอดโดมนี้นะคะ มีความสวยงามและสง่ามากยิ่งขึ้นสังเกตจากกลุ่มเมฆที่กระจายอยู่บนท้องฟ้านะคะ เหนือยอดโดมถือว่าเป็นมิติแห่งความงามหนึ่งนะคะ ที่หาดู ได้ยากนะคะ อีกมุมหนึ่งของโลกเลยทีเดียวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปชมตัวอาคารด้านนอกกันนะคะ อาคารมัสยิดนี้ก็ถือว่าเป็นอาคารแห่งประวัติศาสตร์ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะและก็เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศตุรกีแห่งยุคประวัติศาสตร์นะคะศตวรรษที่ 21 นี้เลยทีเดียวค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นด้านหน้าของตัวอาคารนะคะเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปีค.ศ. 2013 ค่ะสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวนะคะบนพื้นที่ 57,500 ตารางเมตรนะคะและสามารถบรรจุผู้คนได้ถึง 63,000 คนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตึกอาคารมัสยิดนี้นะคะก่อตั้งขึ้นบนเนินเขา Çamlıca นะคะของเมืองอิสตันบูลฝั่งทวีปเอเชียค่ะ เราสามารถที่จะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะจากลานกว้างด้านหน้านะคะของตัวอาคารนะคะมองไปยังเมืองอิสตันบูลฝั่งทวีปยุโรปนะคะผ่านช่องแคบบอสฟอรัสนะคะ และมัสยิดนี้นะคะยังมีหอกระจายเสียงมากที่สุดถึง6หอคอยเลยทีเดียวค่ะ ค่ะและนี่ผู้คนนะคะก็กำลังเดินทยอยเข้าไปเยี่ยมชมภายในอาคารนะคะบ้างก็เข้าไปละหมาดนะคะ และช่วงนี้ผู้คนยังไม่มากนะคะอยู่ในสถานการณ์ควบคุมโควิดนะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะได้มาเยี่ยมชมและถ่ายภาพตัวอาคารได้เห็นอย่างชัดเจนและภายใต้ตัวอาคารนี้นะคะก็ยังมีหอศิลป์มีห้องสมุดมีพิพิธภัณฑ์มีห้องประชุมนะคะแล้วก็งานด้านต่างๆไว้ให้เรานั้นนะคะได้ศึกษานะคะหาความรู้นะคะและยังมีลานจอดรถนะคะ สามารถจอดได้นะคะถึง 3,000 คันเลยทีเดียวค่ะนี่ก็จะเป็นประตูด้านข้างนะคะสามารถ เข้าเยี่ยมชมนะคะภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ